วันนี้ วันนี้พ่อหนันบ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลางเอางัวเนี่ยฮะเหมือนจะไปเหมาที่เดียวกันมาเลยเหมาฝูงมา เหมาฝูงมาแล้วได้วัวอายุดีๆแบบนี้มา มาแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ มาถึงแต่เช้าขายออกหมดแล้วนะครับตัวหมื่นสามเนื้อดีๆ ราคาเฉลี่ยครับทุกท่านเนี่ยตัวหมื่นสามขายแล้วฮะ แต่ที่ยังอยู่คือ แบบนี้สองหมื่นหกนะครับ สามตัวเนี่ยสองหมื่นหกพันบาทงัวไทยพื้นเราเนี่ยนะอันนั้นเป็นคู่แม่ลูกหนึ่งคู่บวก แม่เดี่ยวแม่นี้ความสูงไม่ถึงเมตรนะครับไม่ถึงเมตรนะสองแม่นางเนี่ยไม่ถึงเมตร พ่อเขาจะเอาสองหมื่นหก อ่ายังอยู่ครับ ส่วนพวกนี้ขายไปหมดแล้ว ตัวละหมื่นสามหมื่นสามอันนี้ประมาณสักเมตร สิบเซนเนื้อตัวดีทุกตัวเลยเนี่ยสี่ตัวนี้ขายไปแล้วตัวหมื่นสามนะครับข้างนอกนี่ก็งัวพ่อเขาทั้งหมดแล้วครับเนี่ย อ่าขายไปก็เยอะแล้วยังค้างอยู่ก็เยอะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวหนึ่งนะผมชอบแล้วตัวนั้น เอา ตัวโน้นเท่าไหร่นะพ่อตัวผูกจ้องอยู่ตัวเดียวโน้นนะ
ตัวนั้นหมื่นสอง
ขายยัง เอาทุกท่าน นี่นี่ผมชอบตัวนี้ อ่ะ ผมชอบตัวนี้หน้าตา หน้าตาเจ้าเล่ห์เอาเรื่องไง นี่ไง อ่าพ่อนันจะเอาหมื่นสองนะครับตัวนี้นะ <laughs> วัวมีทรงวัวมีทรง เอา มันเยอะครับทุกท่านนะไม่รู้จะถามตัวไหนดีก็ลองโทรหาพ่อก็ดูนะแล้วก็ท่านได้อยู่ ในพื้นที่อำเภอเชียงกลางทุ่งช้างอยากจะให้ทีมงานของพ่อนันไปตีราคาก็โทรตามเบอร์ที่ผมขึ้นนี้นะครับ แม่ป๋าทองไม่แน่ใจว่าขายแล้วมั้งมาเมื่อเช้า ราคาแบบนี้มัน ราคาเปิดแบบนี้มัน ไม่น่าจะเหลือแล้วเนาะ เดี๋ยวผมถามอีกทีว่าได้ขายไม่ได้ขายนะครับ อ่าตัวใหญ่ๆเนี่ยที่กำลังจะเอาขึ้นรถเนี่ยนะ อ่า มาเมื่อเช้าท่านเปิดหมื่นพันห้าร้อยนะครับแม่นางใหญ่ๆแม่เนี้ย ว้าวเป็นวัวลูกผสมด้วย เนี่ยฮะ ตัวนี้เดี๋ยวถามเจ้าของวัว ปลาทองขายแล้วครับ
ตัวนี้ไม่ได้ขายขายซื้อสองตัวครับ
โอ้แม่ใหญ่ๆไม่ได้ขายครับหมื่นพันห้าร้อย หมื่นพันห้าร้อยโอ้มาสามได้ขายสองถือว่ายอดเยี่ยม คู่ไหนขายเท่าไหร่ครับท่าน
ขายหมื่นสามห้าร้อย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูคู่ที่ท่านได้ขายนะครับโอ้โหตัวนี้ยังงามอยู่นะยังงามอยู่ครับหมื่นพันห้าร้อยนี่โอ้โห เดี๋ยวผมดูที่ที่เราที่ผมถามราคาเมื่อกี้คือคู่นี้นะครับขายไปสิบสามครึ่งคือคู่นี้ ตัวหกพันกว่าบาทมันจะไปเหลือเนาะ เนี่ย เขียงเนื้อซื้อแน่เลยราคาอย่างนี้ อืม คือเขียงเนื้อเขามีโอกาสเลือกขายเขียงเลยครับว่าแล้วขายเขียงฮะนี่จะเอาไปส่งเขียงด้วย ราคาหมื่นสามห้าร้อยนี่ถูกไม่พอนะครับต้องเอาไปส่งเขาถึง เอาลงผูกให้เขาด้วย <laughs> บริการทุกระดับประทับใจตอนนี้ถึงจะได้ขายเอาละยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับเหลือแม่ใหญ่นะทุกท่านนะของปลาทองพิกัดบ้านทุ่งขามอำเภอเมืองน่านนะครับ อ่าผมเดินดูในตลาดคู่นี้เป็น เป็นคู่ที่ราคาพอเปิดได้ดีครับงัวของทาง เอ่อ น้องฟิล์มบ้านม่วงอำเภอท่างผา เนี่ยเจ้าเล่ห์เนี่ยสูงประมาณเมตรยี่สิบเซนแข้งขาใหญ่ ราคานะครับหมื่น หมื่นสองพันห้าร้อยหมื่นสองพันห้าร้อยตัวนี้นะ ส่วนตัวลูกผสมบามันนี่หมื่นหมื่นสองพันตัวนี้ อ่าเปิดราคาได้ดีตัวนี้เมตรยี่ห้าเลยนะ ผอมอยู่แต่สูงตัวนี้ หมื่นสองพันหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็คู่ใหญ่แม่นางใหญ่ของน้องฟิล์มนี่เมตรสามสิบห้าเลยล่ะ คู่กับแม่สาวแม่ดำเนี่ยนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทโอ้โหแม่ แม่เล่ใหญ่นี่ เนี่ยให้ดูเลยมั่นท้าย เนี่ยฮะแบบนี้เลยสาวเจ็ด ก็แต่แม่ดำนี่ออกไทยออกไทยพื้นนะครับออกไทยเมืองนะ เป็น กัดไทย อ่ะคู่นี้สองหมื่นเจ็ดนะครับเดี๋ยวถ่ายย้อนไปให้ดูคู่นี้หมื่นสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ นี่พ่อพัด บ้านดอนมูลพ่อนี่งัวพ่อเหรอ คู่ละ สาวแปดครึ่ง วันนี้มากี่ตัวพ่อ ขายกี่ตัวแล้ว ขายไปสองตัวแล้วทุกท่านมาเจ็ดตัวขายสองโอเคแล้วแต่คู่นี้ท่านเปิดสองหมื่นแปดพันบาทเอาคุยกันไปด้วยสบายๆตลาด ประหัดตัวนี้เมตรสามสิบเทียบเจ้าของวัวได้ฮะ รูปพันสันฐานเขาแบบนี้ อ่านี่แต่ว่าลูกเนี่ยแยกขายได้แล้ว เปิดซาวแปด ปูพัดนี่สไตล์ท่านจะเปิดสูงๆครับแต่ว่าไหลได้เยอะ <laughs> ราคาที่ผมนำเสนอเป็นราคาเปิดทุกท่านเป็นราคาเปิดตัวนั้นเมตรสามได้อยู่เนาะเห็นไหมเทียบกับเจ้าของวัวดู อ่าแล้วก็ ถ้า แต่ลูกเขานี่งามดี ทรงเขานะหน้างามด้วย แม่ถ้าแม่เขามีในน่าจะมีด้วย น่าจะมีในด้วยดูทรงอ่ะ อ๋อ พอดีคุณลุงท่านนี้ท่านทำเขียงเข้ามาถามถามเฉพาะแม่ครับผม โอ้พ่อผัดจะเอาเฉพาะแม่เอาสิบเจ็ด คุณลุงท่านนั้นท่านทำเขียงนะครับ อ่าเจ้าของเขียงมั่นใจว่ามีในผมก็มั่นใจว่ามีในครับแม่เขานะ มั่นใจว่ามีใน เอาถ้ายังอยู่คู่นี้นะครับสองหมื่นแปดพันบาทพ่อผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผาครับผม น้องน้องคงบ้านมอนมา เอ่อช่วงหลังนี้น้องคงก็มาเก็บวัวในตลาดป่าหัดนี่แหละครับ อ่าคู่นี้ คู่นี้นะครับแม่ดูฮะ แม่นี้ผอมผอมสูง ตัวนี้น่าจะได้เนาะทุกท่านเนาะเมตรสามห้านะ เมตรสามห้าคู่กับตัวเนี้ย ราคาซาวห้านะครับราคาซาวห้าสองหมื่นห้าพันบาทอ่ะเนี่ยคู่เนี้ย ก็ ราคานี้เป็นราคาให้ต่อทุกท่านราคานี้เป็นราคาให้ต่อสองหมื่นห้าพันบาท เจ้าของวัวน้องโคงนั้นท่านอยู่บ้านมอนตำบลวรนครอำเภอปัวนะครับก็มีวัวพร้อมขายเพียบเลยพร้อมขายเพียบเลยลองโทรหาน้องเขาดูครับผม ห้อยตู ห้อยตูวันนี้ก็ได้วัวลูกผสมเลือดยุโรปแบบนี้มาเข้าตลาดหลายตัว ตัวนี้แม่สาวตัวนี้น่าจะเป็น มันผอมอยู่มากเนาะผมว่าน่าจะเป็นเล่มั่นอ่ะไม่ใช่เล่บีบนะ เนี่ยสูงเมตร ยี่สิบ ตัวนี้เป็นเล่เนี่ยนะครับราคาตัวละหมื่นสาม ราคาตัวละหมื่นสาม เนี่ยหนึ่งสองตัวหมื่นสามเจ้า กัดนี่ก็เป็นงัวของทางห้อยตู่เหมือนกันนะ โอ้กัดตัวนี้ดำสนิทเลยครับ สูงประมาณสักเมตรยี่สิบห้าตัวนี้ได้อ่ะ อ่า เนี่ยตัวหมื่นสามหมื่นสามทุกท่าน โอ้โหใส ครบเครื่องเลยนะ <laughs> เลขก็มี นี่ก็มี แล้วก็แบบนี้ก็มีโอ้โหเอาสามตัวนี้ตัวหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสาม แม่สาวหนึ่งตัวแม่นางหนึ่งตัวแล้วก็ผู้หนุ่มหนึ่งตัว นี่นี่ห้อยตู่คือท่านนี้ละห้อยตู่ท่านนี้ทุกท่านว่าจะเปิดเท่าไหร่ตัวนี้เอา เท่าไหร่ครับลูกพี่ตัวอย่างเงี้ย หมื่นพันทุกท่านอย่างเงี้ย หนึ่งหมื่นพันก็สีดี งัวไทยเรานะงัวไทยเฟรมกลางเล็กเราเนี่ยสีดีเลยล่ะนี่ เอา หมื่นพันลองดูหาห้อยตู่วัวทั้งหลังสามตัวนั่นรวมทั้งตัวนี้ด้วยนะครับ ราคาควาย ก็แปลกครับพยายามจะดันราคากันนิดหนึ่งหรือว่าราคาต้นทาง มันขยับก็ไม่แน่ใจนะครับ ควายที่มาขายทางอีสานนี่จะมาจากสองแหล่งใหญ่คือภาคกลางแถบอุทัยกับ พิษณุโลกขึ้นมาขายที่นี่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากทาง ขอนแก่นร้อยเอ็ดทุกท่าน มามาดันราคาวันอาทิตย์ที่เห็นเลยครับพยายามดันราคากันนิดหนึ่งก็ไม่ออกเลยครับ นี่ควายที่เห็นทั้งหมดนี่เป็นควายพี่เหี่ยม นะครับ ตัวละหมื่นสองพัน ห้าร้อยตัวละหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับเนี่ยความสูงก็อยู่ประมาณสักตัวละเมตรสิบห้า เนี่ยหมื่นสองพันห้าร้อย คือผมเห็นเขียงเข้ามาต่อพี่เหี่ยมแล้วลงได้นิดเดียวครับลงได้นิดเดียวแปลว่า อาจจะต้นทางทางอีสานก็ขยับก็เป็นได้ควายนะครับหมายถึงควายนะ แม่สาวแม่นี้ก็เหมือนกันนะครับหมื่นสองพัน หมื่นสองพันห้าร้อยโทษทีขอไปฮะหมื่นสองพันห้าร้อยเนี่ยอย่างเงี้ย อืม ไม่แน่ใจนะพี่ๆที่อยู่ทางอีสาน บอกเล่ากัน บอกเล่ากันหน่อยครับว่า <laughs> ราคาควายทางอีสานขยับหรือเปล่า มาถึงเหนือถึงตึงๆอย่างนี้เนาะ ดูตัวหมื่น ตัวหมื่นสองกว่า อืม พี่เงียมาวันนี้หกตัวนี่เพิ่งได้ขายไปตัวเดียวตัวใหญ่โน้นนะหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับตัวตัวโน้นนะเดี๋ยวให้ดู นะครับที่ได้ขายไปนะทุกท่านนะที่ได้ขายไปนะ นี่คือตัวเนี้ย นี่คือตัวนี้ครับ อืม หมื่นสองพันห้าร้อยเอา ก็ที่เหลือยังอยู่เยอะนะฮะลองโทรหาพี่เงียมดูครับ พี่กล บ้านภูแหนบางทองอำเภอเชียงกลางมาเอาควายมาขายเพียบเลยครับควายจากกาดบ้านชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นแบบนี้ตัวเก้าพันนะครับ เนี่ยไอ้สองตัวขนาดข้างนี้ขายไปแล้วทุกท่านเหลือตัวกลางนั่นแหละตัวเก้าพันบาท อ๋อเหลือตัวนี้ทุกท่านไอ้สองตัวนั้นขายแล้วตัวเก้าพันตัวนี้ก็เก้าพันเหมือนกัน เอ่อ ก็ ช่วงหลังมานี้ก็จะเป็นควายไซส์นี้แหละครับที่ขายดีนะครับเนี่ย ตัวเก้าพัน เก้าพัน ที่ยังไซส์ขึ้นกลางใหญ่แบบนี้ก็ยังอยู่นะครับตัวสองหมื่นเนี่ยนะ แบบนี้ตัวสองหมื่นสูงเมตรยี่สิบได้เลย อ่าแบบนี้ก็ขายแล้วโอ้พ่อเลี้ยงกลได้ขายดีฮะวันนี้ขายไปสี่ห้าตัวแล้ว อ่า คู่นี้สองหมื่นเท่าไหร่นะแม่เลี้ยง นี่ฮะ ผู้จัดการของพี่กลท่านก็นั่งอยู่นี่คู่นี้สองหมื่นห้าพันบาทสูงประมาณเมตรสิบเมตรสิบห้านะครับ ควาย กลายเป็นว่า แม่เลี้ยงเดี๋ยวนี้ควายถ้าเอาควายไซส์ใหญ่มามันไม่ค่อยได้ขายเลยทำไมเอาแต่ไซส์เล็กมา
ไซส์เล็กต้องผสมผสาน
มันหรือยังไงเบารถเรา
มันมันแล้วแต่ลูกค้า
อ๋อลูกค้าเราเป็นลูกค้าไซส์นี้อ่าลูกค้าของแม่เลี้ยงก็เป็น ไซส์หมื่นหน่อยๆเนี่ยคู่นี้สองหมื่นห้านะครับราคาให้ต่อมี วัวอยู่ตัวหนึ่ง หมื่นหกพันบาทแหมตัวนี้งามมาก <laughs> เบ้าหางเขา เบ้าหางแล้วก็ผู้หางงามมากเดี๋ยวผมหาหาหาแสง นี่นะครับหาแสงให้ทุกท่านดูกันนี่เป็นไงหมื่นหก อืม แม่หางงามมาก <laughs> หางเป็นพุ่มหลังนกเลยปลายหางเขา เอายาวๆเส้นนี้ลองโทรหาแม่เลี้ยงท่านนี้แหละครับพิกัดอยู่บ้านภูแหนอำเภอเชียงกลางนะครับ แม่นาง แม่นางใหญ่ๆแบบนี้พ่อยงบ้านม่วงเจริญเลิศขายไปแล้วนะครับตัวนี้หมื่นสาม ตัวนี้ยังโทษทีหมื่นสามพันบาทนะครับตัวนี้นะยังอยู่ครับ ตัวนี้เมตรสามสิบได้ผอมสูง รูปพรรณสันฐานแบบนี้ฮะผอมสูง ส่วนที่ท่านได้ขายก็คือคู่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเหลือเนาะ เนี่ยขายไปหมื่นสี่ทุกท่านแบบเนี้ยคู่ละนะครับเป็นแม่แม่สาวไทยวัยพร้อมผสมสูงเมตรสิบห้า กับแม่สาวน้อยสูงประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยขายไปหมื่นสี่นี่ขายไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทที่ยังอยู่ก็คือตัวโน้น หมื่นสามพันบาทแล้วก็ตัวในนั่นนะฮะแปดพัน อันนี้ก็ยังอยู่ครับแปดพัน เอา สีดีเลยวันนี้ ลุงยงมาสีงามเลย ตัวลูกผสมหมื่นสามแล้วก็คู่นี้ปล่อยไปแล้วหมื่นสี่พันบาทครับ
ก็ควายตัวน้อยด้วย พ่อกับนั้นซื้อควายน้อย
พี่เขามาซื้อควาย เดี๋ยวผมจะถามผู้ขาย ตัวนี้พี่เขามาซื้อไป ไปงานนะครับไปกินงานกัน อ๋อบอกราคานะครับพี่บาทบ้านสุกรอำเภอเชียงกลาง พี่วัด สี่พัน สี่พันห้าร้อยบาท ผู้หนุ่มน้อยแบบนี้ถ้ามีเนี่ยสังเกตเลยว่า ถ้ามีไซส์ล็อกแป้งเนี่ยได้ขายตลอดแหละครับได้ขายตลอดสี่พันห้า เอาสมน้ำสมเนื้อเลยตัวนี้ ผู้ซื้อได้ผู้ขายโอเค พี่วาดปล่อยไปแล้วนะครับ พี่ปังบ้านทุกของหางวัวเงินพันนี่พี่ปังเถอะครับ นะวันนี้มาเยอะแยะไปหมดแล้วฮะเหลืออยู่คู่นี้หมื่นห้าร้อยคู่ละคู่หนุ่ม หนุ่มไทยสองตัวนะครับ ความสูงประมาณเมตรหนึ่ง ความสูงประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยตัวละ ห้าพันห้าคู่ละหมื่น หมื่นห้าร้อยตัวละห้าพันสองร้อยห้าสิบสิ เนี่ยแล้วก็พี่นี่ถ้ามาไซส์ใหญ่ๆเนี่ยผมบอกแล้วไม่ได้ออกครับสองหมื่นหกสายเนื้อ อ้วนอ้วนสมบูรณ์ดีคู่นี้นะครับ อ้วนสมบูรณ์ดีนี่ งัวไทยพื้นเราสองตัวนี่นะ ตัวขวามือตัวใหญ่นี่ประมาณเมตรยี่สิบขึ้นเลยตัวในอ้วนดีคู่นี้ สองหมื่นหกพันบาทเป็นสายเนื้อแล้ว ก็ เอ่อคู่สองหมื่นหกแล้วก็คู่นี้หมื่นห้าร้อยท่านเจ้าของวัวท่านอยู่บ้านทุ่งคลองตำบลยมอำเภอท่างผานะครับ แม่มุมนี้อาจจะ อาจจะแสงไม่ค่อยสวยนะครับพอดีมี เนี่ยอย่างนี้ เอ่อห้อยเชียนบ้านปลาลาน แบบนี้ตัวหกพันห้าผู้หนุ่มผู้หนุ่มบามันตัวนี้นะครับความสูงไม่ถึงเมตร ส่วนคู่แม่ลูกนี้ผมนำเสนอที่การของต่อไปคู่หมื่นเจ็ดยังอยู่นะครับงามเลยลูกตัวเมียคู่นี้นะ แม่เขาก็สดประมาณสัก ประมาณลูกหนึ่งหรือลูกสองเท่านั้นนะครับนี่นะแม่ประมาณสักเกินเมตรยี่สิบห้า เนี่ย เนี่ยคู่สิบเจ็ดคู่นี้นะครับลูกตัวเมียอย่างแจมตัวนั้นหกพันห้า ตัวนี้ก็หกพันห้าแต่แม่นี้ แม่นี้เปิดราคาได้หน้าต่ออยู่นะเปิดได้เก้าพันบาทเนี่ยสูงประมาณสัก ก็อยู่ระหว่างเมตรยี่สิบห้า เมตรยี่สิบเมตรยี่สิบห้านะครับเก้าพัน อ่านี่ก็หกพันห้า คู่แม่ลูกลูกตัวเมียหมื่นเจ็ดแล้วตัวนี้ก็หกพันห้าร้อยบาทห้อยเชียนอยู่บ้านปาลานตำบลปัวอำเภอปัวนะครับ พี่ พี่หนานส่งบ้านมอนเดี๋ยวนี้คือต้องเล่นอย่างนี้ทุกท่านนะ คือจะมาหาซื้อบัวงามมาขายยังไม่ได้ขายแล้วต้องกะว่าเป็นสายเนื้อหรือว่า เออจะพอจะเอาไปเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเล็กหกพันห้าตัวใหญ่หมื่นสอง พี่หนานส่งนี่ขายดีนะ ขายได้ทุกสัปดาห์เลยครับท่านก็จะมีติดแบบนี้ฮะติดปลักป๊อกแป๊กตัวห้าพันมาขายแล้วก็จะได้ขายอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ยังอยู่หกพันห้า จบกันจริงก็คงจะสักห้าพันกว่าบาทแหละครับแบบนี้นะ สูงไม่ถึงเมตรนะครับหกพันห้าแล้วตัวนี้หมื่นสองก็ อันนี้ราคาก็คงต้องต่อ อ่าราคาคงต้องต่อ เอา หกพันห้า หกพันห้ากับหมื่นสองพี่หนานส่งอยู่บ้านมอนตำบลเมืองนครอำเภอปัวครับ งัวพี่แทน ราคาหมื่น นะครับราคาหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยอ้วนดีจัง นะครับ แม่สาวไทย แม่สาวไทยหุ่นมาตรฐานเลยเนี่ย สูงประมาณสักเมตรสิบห้า อ่าสูงประมาณเมตรสิบห้าราคาตั้งไว้แค่ หนึ่งหมื่น นะครับ ชอบชอบอ้วนเอาทุกท่าน พี่แทนท่านอยู่บ้านมอนตำบลวังนครมีตัวเดียวนะครับมีตัวเดียวนะตัวนี้ เดี๋ยวนี้ผมมา ดูคอกพี่เกียงในช่วงสายๆหน่อยนะครับ แม่ตอนนี้วัวหนุ่มไซส์ขุนนี่ราคาแบบ คือตอนนี้ผมได้คุยกับ พี่ๆที่ทำฟาร์มทางเพชรบุรีราชบุรีก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ฟาร์มวัวขุนมันก็เปลี่ยนไป เพราะว่า เวียดนามเขาก็ไม่ได้กินงัวขุนนะครับเดี๋ยวนี้กินงัวทั่วไปกินงัวพื้นๆเราเนี่ย ไซส์หมื่นห้า ไซส์หมื่นห้าเนี่ยพี่เกียงมีเพียบเลยมีวัวหนุ่มอยู่ที่คอกประมาณเจ็ดสิบตัวทุกท่านอยากจะคัดนะครับนี่ไซส์เข้าขุนนะ นี่ครับงามๆอย่างเงี้ยนะ ตัวหมื่นห้ามีวันนี้เอามาสี่ตัวแล้วก็ไซส์เล็กลงมาหน่อยไซส์หมื่นสองนี่ก็เพียบเลย ไซส์หมื่นสองนี่ก็เพียบเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสองตัวนั้นก็ใช้นะก็ใช่นะครับไซส์หมื่นสองนะครับเอา ในคอกนี้เก้าตัวเนี่ยมีสองราคา เนี่ยท่านใดอยากจะคัดไซส์หมื่นห้าไปเข้าขุนเนี่ยมา คัดคอกพี่เกียงเดี๋ยวครับมีให้คัดอยู่เจ็ดสิบกว่าตัว อ่า พิกัดท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาทุกท่าน อืมเนี่ยลองดูลองดู นะครับวัว แม่วัวขุนลงมาราคานี้แล้วเนาะน่าสนใจน่าสนใจ โทรหาพี่เกียงดูนะครับ เอาละครับสายแล้วทุกท่านผมจะลาทุกท่านด้วย บรรยากาศในช่วงท้ายๆนี่ควายก็ได้ออกกันบ้างนิดหน่อยในช่วงท้ายๆนี่นะ นี่พี่แก้ว บ้านป่าอ้อยอำเภอสันติสุขมาได้ควายไปทำนะครับ เขียงใหญ่ของอำเภอสันติสุขเขาพี่แก้วนะ อ่า เมื่อเช้าเมื่อเช้าเปิดลุงเพชรเปิดอยู่ที่ตัวแล้ว พี่แก้วถึงตัวหมื่นไหม
อ่าตัวละสิบเอ็ด ตัวละหมื่นเอ็ด ตัวละหมื่นหมื่นหนึ่งพัน
เมื่อเช้าลุงเพชรเปิดตัวหมื่นพันห้าร้อยพี่แก้วได้ discount มาตัวห้าร้อยบาทครับซื้อกันตัวละหมื่นพันก็ถือว่า ก็ซื้อว่าซื้อซื้อสูงเหมือนกันนะ ซื้อสูงเหมือนกันฮะเอาละทุกท่าน เอ่อเนี่ยในช่วง ก่อนเก้าโมงแบบนี้นี่ก็เขียงครับนี่ก็เขียงเนื้อ นี่ก็เขียงเนื้อก็มาได้ควายไซส์นี่แหละครับตัวเก้าพัน ควาย พูดถึงควายสายเนื้อนี่ภาคเหนือเนี่ยบริโภคควายเป็นหลักนะครับแล้วก็ อืม เนี่ยได้ขายเฉพาะควายไซส์ไซส์นี้แหละครับหมื่นบวกลบเนี่ยหมื่นหน่อยๆหรือว่าลบหน่อยๆเนี่ย อันนี้ก็จากทาง เอ่ออำเภอสันติสุขก็ได้ควายไป หลายตัวเลยนะครับ อืม วันนี้ วันนี้แปลกเลยว่า เดี๋ยวผม ในท้ายตลาดนี่ผมถามลุงรันลุงรันเอาควายไปขายที่กาดหนองเต่าวันที่ที่ผ่านมาไม่ได้ขายเลยไม่ได้ขายเลย มาวันนี้ลุงรันได้ขายหลายตัว กลายเป็นว่าวันนี้ควายขายดีกว่าวัวอีกนะครับ ควายขายดีกว่าวัวอีกเดี๋ยวลองถามป้ารัน ลุงรันขายกี่ตัว
อ๋อควายเหลือสองตัว
สุดยอดตัวไหนตัวไหนเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวคู่นี้เขาต่ออยู่
โอ้โหวันนี้ลุงรันขายไปหนึ่งสองสามขายกี่ตัวเนี่ยพ่อ
ไม่หก ก็จะหมดแล้วเดี๋ยวก็จะหมด
โอ้ โอ้ตายแล้วตายแล้วลุงรันขอบคุณครับนี่ลุงรันนี่สนับสนุนค่าน้ำมันให้พี่ต้อมนี่นะลุงรันกับท่านนี้นะครับท่านใด อยากจะได้ควาย วันอาทิตย์ที่ผ่านมาลุงรันเอาควายไปขายที่กาดหนองเต่าไม่ได้ขายเลยสักตัวมาวันนี้ขายดีมากแต่วันนี้ได้วัวได้ขายไหมเนี่ย วันนี้
วันนี้ไม่ได้ขายขายนู้นวัวเดี๋ยววัวผอม
<laughs> มันก็เป็นจังหวะของมันเนาะขอบคุณนะพ่อนะขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นี่นี่ฮะ วันนี้โดยทั่วไปก็ อันนี้นำกลับนะครับเนี่ยนำกลับส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้ขายเลยครับวัวนะ ได้ขายเฉพาะวัวเงินพัน กันได้ขายไหม ไม่ได้ขายเลยครับเอาวัวงามสายเลี้ยงมาก็ไม่ได้ขายเลยน้องกันน่ะ นี่แล้วทุกท่านผมจะลาทุกท่านด้วย ไม่ดีครับไม่ดีเลยตลาดชาวบ้านไม่ดีเลยครับ อืมน่าเห็นใจเหมือนกันนะดูแล้ว ขอบคุณทุกท่านสำหรับการสนับสนุนช่องพี่ต้อมนะครับ ขอบคุณเฮียผู้ใหญ่จากสระบุรีที่สนับสนุนค่าเดินทางให้พี่ต้อมทุกสัปดาห์ตอนนี้ท่านก็บอกว่าช่วงที่พี่ต้อมไม่มีรายได้ท่านก็จะ สนับสนุนค่าเดินทางตลอดนะ เอ่อท่านขออนุญาตไม่ให้ผมเอ่ยชื่อท่านนะครับเฮีย ผู้ใหญ่นะครับท่านเป็นนักธุรกิจส่งออกจากสระบุรีก็ขอบคุณท่านมากแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าพี่น้องสวัสดีครับ